คลิปนี้ผมจะบอกเคล็ดลับคุยอย่างไรให้มีเสน่ห์ให้คนสนใจ วันนี้ครับหนึ่งทักษะที่จำเป็นมากๆ ถ้าคุณอยากเป็นนักธุรกิจมืออาชีพ คุณจะต้องรู้จักคำนี้ให้ได้ นั่นคือคำว่า edify E D I F Y edify edify แปลว่าการที่คุณเนี่ยคุยให้สิ่งนั้นมีคุณค่ามากขึ้น คุณให้พลังกับสิ่งสิ่งนั้น คุณให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้น ก่อน คนคนนั้นที่คุณคุยด้วย เขาจะได้พบ จะได้เจอ จะได้ลอง จะได้ใช้ จะได้ฟังสิ่งสิ่งนั้น คนคนนั้น การที่คุณทำเนื้องานตรงนี้สั้นๆ ใช้เวลาในการทำ edify เนี่ยไม่เกิน 1 นาที สิ่งที่ตามมาจะทำให้การฟังของคนคนนั้น หรือการที่คนคนนั้นกำลังจะได้เจอได้พบได้ใช้ เขาจะสนใจมากขึ้น เขาจะละเอียดกับสิ่งนั้นมากขึ้น นั่นเกิดจากการที่คุณละเอียดกับสิ่งนั้นก่อน การ edify ครับ เราควร edify อะไรบ้าง edify ใช้ได้กับอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณจะพาคนใหม่ของคุณไปเจอกับสิ่งสิ่งนั้น edify ได้แก่ edify สินค้า ก่อนที่เขาจะใช้สินค้า คุณบอกก่อนว่าสินค้าเนี่ยมันดียังไง โรงงานเนี่ยทำแบบสูตรพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นไฮยา 4D เป็นไฮยา 4 สายพันธุ์ที่เข้มข้นที่สุด แล้วก็บอกเขาว่าลูกค้าหลายคนที่ใช้แล้วประทับใจมากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยใช้แล้วรูขุมขนหน้ากระชับขึ้น ผิวหน้าดูดีขึ้น วิธีการใช้นะพี่ใช้หยดเดียว เกลี่ยให้ทั่วหน้าแล้วเวลาเกลี่ยยกขึ้นดันขึ้น ยกขึ้นดันขึ้น จะทำให้หน้าพี่เนี่ยมันใสขึ้นริ้วรอยจางลง คุณคุยก่อนที่เขาจะใช้สินค้า จะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและอยากใช้สินค้ามากขึ้น EDIFY ระบบ อันนี้สำคัญมากๆ ผมยกตัวอย่างเช่นเวลาทีมบริหารไปจัดงาน Get Vision หรืองานอะไรก็แล้วแต่ เวลาทีมบริหารไปจัดงาน สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณกำลังจะพาเขาเข้างาน เขากำลังจะเข้างาน งานอาจจะเริ่มไปแล้ว หรือยังไม่ได้เริ่ม คุณควรจะต้องจัดเวลาสั้นๆ edify ระบบให้เขาฟังก่อน ก่อนเขาจะเข้าห้องใช่ไหม สมมุติว่างานเริ่มอยู่แล้ว เขามาถึงคุณเดินไปรับเขาข้างหน้าห้อง ก่อนที่เขาจะเข้าห้อง คุยให้เขาฟังว่าตอนนี้ระบบทำอะไรอยู่ speaker พูดถึงอะไรอยู่ แล้วระบบเนี้ยมันดีกับเขายังไง ยกตัวอย่างเช่นเขามาถึงแล้ว พี่ตอนนี้ Get Vision เริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วพี่ MC ขึ้นแล้ว แต่เดี๋ยวผมบอกพี่ก่อนนะ ในงานวันนี้ถ้าเกิดพี่ตั้งใจฟังเนี่ยสำคัญมากๆ มันจะทำให้พี่เข้าใจเลยว่า 50,000 บาทที่เนี่ยทำยังไง 100,000 บาทที่นี่ทำยังไง เดี๋ยวพอพี่เข้าไปนะ พี่ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวพี่ไปนั่งหน้า เดี๋ยวผมพาพี่เข้าไปนั่ง สุดยอดมากๆ แล้วเดี๋ยวพอจบงาน เดี๋ยวเรามาคุยกัน หลังจากที่จบแล้วอยู่หลังห้องผมจะรอพี่หลังห้อง คุณแต่งการฟังเขาก่อนที่เขาจะไปฟัง ว่าเขาฟังแล้วเขาจะได้อะไร จะทำให้เขาอยากฟังมากขึ้น นั่นคือการ EDIFY ระบบ คุณทำทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ก่อนที่จะพาคนใหม่ของคุณเข้าไปฟังในห้องออนไลน์ EDIFY เขาก่อนว่าระบบนี้มันดียังไง มันดีกับเขายังไง และเขาจะได้อะไร แล้วตอนจบระบบเสร็จปุ๊บคุณจะโทรหาเขาหรือเขาโทรหาคุณ บอกเขาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันดีกับเขายังไง จะทำให้การฟังของเขามีคุณภาพมากขึ้น ทักษะนี้สำคัญมากๆ EDIFY อะไรอีก การ EDIFY upline สำคัญมากๆ คือการคุยให้คนที่เป็นที่ปรึกษาหรือ upline ของเราเนี่ยมีคุณค่า และทำให้คนที่จะไปเจอที่ปรึกษาเราเนี่ย คุณทำเนื้องานนี้คุณเชื่อผม ผลลัพธ์จะต่างกันมหาศาลมาก การทำให้ที่ปรึกษาของเราเนี่ย เข้าใจคำนี้ว่ายิ่งดูใหญ่ยิ่งสำเร็จเท่าไหร่ เขาจะมีการฟังมากขึ้น และถ้าเกิดคนใหม่ของคุณมีการฟังให้กับที่ปรึกษาของคุณมากขึ้น จะทำให้เวลาที่ปรึกษาคุยอะไรเนี่ยของมันเข้า เข้าใจคำนี้ปะถ้าของเข้าเนี่ยคุยอะไรก็ได้ ของเข้าเนี่ยทำอะไรมันก็ง่าย เพราะฉะนั้นวันนี้มันอยู่ที่คุณด้วย ทักษะนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จำเป็นมากๆ คือการแต่งการฟัง การสร้างคุณค่า วิธีการ EDIFY ที่ปรึกษาคุยอย่างนี้ ให้บอกก่อนว่าพี่วันนี้โชคดีมากๆเลย พี่จะได้เจอกับที่ปรึกษาของผม คนนี้เก่งมากๆ คนนี้นะ ไม่ว่าเขาเป็นใครอายุน้อยกว่าคุณมากกว่าคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้พลังที่ปรึกษาคุณ คนนี้สุดยอดมากๆ ก็เป็นที่ปรึกษาของทีมผมด้วย แล้วก็เป็นคนที่บอกให้ผมได้รู้จักคือ GETMORE แล้วก็เป็นคนที่ผมมีอะไรผมปรึกษาทำอะไรก็สำเร็จคนนี้ ยังไงเดี๋ยวพี่เจอที่ปรึกษาของผมของเราเนี่ยแหละพี่เดี๋ยวมาทำงานด้วยกัน เราก็จะได้เจอกับที่ปรึกษาคนนี้ด้วย ยังไงเดี๋ยวพี่มีอะไรพี่ลองไปถามเขานะ คนนี้เก่งมากๆ บอกเรื่องนิสัยด้วยนะ จะทำให้เขารู้สึกไม่เกร็ง ที่สำคัญเป็นคนนิสัยดีด้วย คุยง่าย แล้วก็ใจดี น่ารักมากๆเลยพี่ ยังไงเดี๋ยวพี่มีอะไรพี่ลองพูดคุยกับที่ปรึกษาดูนะครับพี่ เสร็จปุ๊บคุณค่อยพาไปเจอที่ปรึกษา พอเวลาพาไปเจอคุณค่อยดูนะ ถ้าคุณ EDIFY เก่งๆเนี่ยจะทำให้เวลาคุณพาเขามาเจอที่ปรึกษาเจอประธานหรือเจอใครก็แล้วแต่ที่คุณ EDIFY คนใหม่ของคุณเขาจะแบบเขาจะเอามือจับ มือกลุ่มอัตโนมัติ อันนี้คุณลองสังเกตดูเอง ถ้าเขาทำแบบนั้นนะผมบอกได้เลย อันนั้นเกิดจากการที่คุณ EDIFY ได้ดี และถ้าคุณทำแบบนั้นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นพอที่ปรึกษาหรือประธานหรือทีมบริหารคุยอะไร คนใหม่ของคุณจะรับข้อมูลได้ดีขึ้น ได้ง่ายขึ้น เข้าใจคำนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนครับจัดเวลาสั้นๆ ในการ EDIFY ทุกอย่างก่อนที่จะพาคนใหม่ของคุณไปเจอทำให้สิ่งที่เขาจะไปเจอนั้นมีคุณค่ามากขึ้น และสำคัญคือคุณค่าเหล่านั้นจะมีผลประโยชน์อะไรกับคนที่จะได้ไปเจอด้วย หรือคนใหม่ของคุณนะครับ วิธีการอีกครั้งหนึ่งสั้นๆ EDIFY ก็คือการทำให้สิ่งนั้นมีค่า ถ้าเกิดพูดถึงคนบอกว่าคนคนนั้นเป็นใครสำเร็จอย่างไร นิสัยเป็นอย่างไร และค่อยพาไปเจอ เข้าใจคำนี้ไหมฮะ และถ้าคุณเอาทักษะตรงนี้ไปฝึกใช้ คุณเอาเทคนิคการ EDIFY ไปใช้กับทุกๆอย่าง ที่คุณจะพาคนใหม่ของคุณไปเจอ มั่นใจเหลือเกินครับว่า องค์กรของคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็ว และอย่างมืออาชีพแน่นอน และพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าเทคนิคดีๆ สร้างเงินล้านให้กับคุณได้แน่นอน